ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel JUSUN นะครับผมอยู่กับผมจูซันนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Resident Evil สี่ Chainsaw Demo นะครับผมหรือ Resident Evil สี่ Remake หรือ Remaster วะ <laughs> ไม่แน่ใจนะน่าถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ นี่เป็นตัว demo นะครับผมหรือว่าตัวทดลองเล่น ตัวเต็มจริงจะออกวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับผมใครที่รอเล่นก็กำตังรอกันได้เลยครับผม โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เริ่มกันเลย Main Story New Game
nineteen ninety-eight.
สามสิบกันยายน หนึ่งเก้าเก้าแปด
It's a day I'll never forget.
วันที่ผมไม่เคยลืม
The cop inside me died that day.
ผมเข้ามา เป็น ตำรวจวันแรก
And that night, Raccoon City was wiped out,
แต่คืนนั้นแรคคูนซิตี้
thanks to the bioweapons created by Umbrella.
ถูกโจมตี
Somehow I made it out, but too many others
ยังไงก็ตาม
weren't so lucky.
ผมหนีออกมาได้
I was asked later to join a top-secret government program.
ผม ถาม ตัวเอง หลังจาก เข้าร่วมทีม
Not that I had a choice.
แต่ละ Top Secret ผมไม่มีทางเลือก
The training,
ผมฝึก
punishing missions,
ทำภารกิจ
nearly killed me. But at least I kept my mind off everything.
ลอบสังหาร ทำทุกอย่าง
If I could just forget what happened that night.
เพื่ออยากจะ ลืมคืนนั้น
The pain,
ความเจ็บปวด
even for a second. This time,
เวลานี้
it can be different.
มันต่างไปแล้ว
It has to.
เอาละฮะลีออน สกอต เคนเนดีนะครับผม โคตรหล่อ หลังจากผ่านไป หก ปีลีออน สกอต เคนเนดีเอาชีวิตรอดจากเมืองแรคคูนซิตี้ได้นะฮะ จากเชื้อไวรัสนะครับผมตอนนี้ได้มาทำทำภารกิจตามหาลูกสาวประธานาธิบดีนะครับผม ที่หมู่บ้านหนึ่งในยุโรปนะครับผม เพื่อตามหาลูกสาวที่ถูกลักพาตัวไปนะครับผมโอเค ไปเลยฮ่าโอเค ภาพโคตรสวยอือหือลีออนลีออนคนโก้ของเรานะฮะ โอเค รีเมคที่โคตรสวย สำรวจ สำรวจ กด shift เพื่อวิ่ง โอเค
How far could he have gone?
มาไกลขนาดไหนแล้ววะนี่อะไรวะเนี่ย ว้าวมี interact กับกลิ่นด้วย โอ้โหผมเลยอยากให้จอคอมของเราเรามีที่รับกลิ่นซะเหลือเกิน อ่า นี่ต้องกด อ้าว E <laughs> เกมไหนกด E เพื่อนั่งย่อ โอเค ตรงนั้นทางตันเหรอนั่นนะก็ต้องเข้าบ้านนี้แล้วล่ะ อ่าสำรวจ สำรวจ ขอเข้าหน่อยนะครับ
Anyone home?
มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมครับ ทีละบานเลยแล้วกัน อะไรวะนะ หืม ไอ้หมุนได้อะไร Judgment is nigh การตัดสินกำลังเข้ามา อะไรวะเนี่ยเล่นของกันหรอวะ นี่โอ้โหวิ่งพุ่งได้พุ่งชนไปได้เลย นี่อะไร ต้องมีกุญแจเหรอโคตรสวยไม่มีกุญแจ อ่าห้องนี้เข้าได้ สวัสดีครับ อ่ามีเตาผิง เออเอ้ย โอ้โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ อืม
Uh, sorry to barge in like this.
เออขอโทษที่บุกรุกเข้ามานะครับ พูดอะไรงำงำงำ
Busco a un policía.
อ้าวภาษาสเปนอ๋อผม กำลังตามหาเจ้าที่ตำรวจอยู่เห็นเข้ามาแถวนี้ไหมครับ
Vino aquí?
ไม่รู้ไม่คุยด้วย <laughs> เฮ้ย หืม บัตรตำรวจ มาริโอเฟอร์นันเดสอ่าเรียบร้อย อ้าวเอ้ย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  เจ้ นี่ คอพับไปดิ โอ้คอหักตายเลยนะ เฮ้ย อะไรวะ ชิบหายละ อ้าวหากุญแจอยู่นี่
This is not good.
ไม่ดีแน่อันนี้อะไรเนี่ย บัตรตำรวจ นายตำรวจมาริโอเฟอร์นันเดสโอเคอ่านแล้วอ่านแล้ว แถวนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม เออ โอเคต้องบานนี้แล้วล่ะ ไป เนี่ย น่าเปิดไฟฉาย อะไรกันครับเนี่ย เอาสวัสดีหนู เนี่ย เอี้ยไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เดินสำรวจนะนักสำรวจตัวน้อย ตามหานายตำรวจ อ่าอ่าเรียบร้อยเฮ้ย เรียบร้อยเน่า พ่อใหญ่ในรูปปะวะ
I read you.
ฟังอยู่ครับ
What's your situation?
สถานการณ์เป็นไงเกิดอะไรขึ้น
The hell's going on?
บ้าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวันนี้อ่ะ โอเค map update อะไรวะ ไปตรงโน้นเหรอ โอเค อ่า ปืน มีกระสุนสิบนัด ไม่มีสำรอง โอเค
What was that?
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เอ้ยเอ้ย
No fucking way.
เอ้ยยังไม่ตายแล้ววะ นี่ อี โอ๊ย เราเดี๋ยวยังวะ มีดมีพังด้วย
Just keeps getting worse.
โอ้ย เลวร้ายสุดๆ เออ อ่า อะไรลุงอะไรเฮ้ย แตกไตนี่ จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋เอ๋ อันนี้เปิดได้อ่ะ สมุนไพร กระสุนเหลือสี่นัดจะหมดแล้ว ปิด ล็อก เออ เอาบอร์ดบริหารไม่ใช่ เอาแอชลีย์ ลูกสาวประธานาธิบดีที่เราตามหา
Bruce,
รูท
this is Condor One.
จากอีแรง
Hunnigan here. What's your sit rep?
ได้ยินแล้วเกิดอะไรขึ้น
President's daughter, Baby Eagle.
ลูกสาวประธานาธิบดี
It's likely she's in this village.
เอ่อ ลูกสาว ลูกนก อินทรี
Our intel was correct then. Well done.
เป็นไง
Need a location on a nearby lake.
ผมต้องการ location แถวแม่น้ำหน่อยนะ
She may have been taken there.
Copy that.
เธออาจจะอยู่แถวนั้น
I'll see what I can find.
เข้าใจแล้วจะ หาให้
Hurry up.
เร็วหน่อยนะ
Something's happened to the people here.
เกิดบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ปะ
My escorts are...
อ่าเรียบร้อย อ้าวมาแล้วแก๊งขวานซิ่ง
Gotta go. Talk later.
เอา ค่อยคุยกันนะครับ หนีตีนก่อน ไปทางนู้นไม่ ได้
Let myself out.
ส่งไปทางนี้สินะโอ้โหพุ่งเหลาชาย นี่โคตรเท่ เอามอง มอง ไม่ ไม่โดดตามด้วยไม่กล้าดิ โอเคไป อ๋อเจ็บไหล <coughs> ไปที่แม่น้ำ โอเค อ้าวอีกา สวัสดีครับ อ้าวโอเคมีกล่อง ป๊าบ ขอบคุณครับ โอเค เออพังนะอะไรวะเนี่ย save ได้เหรอ save ไปได้นะ demo จะ save ไปทำไมกัน gunpowder โอเค เสียงคนเยอะแยะแต่แปลกไกล สำรวจก่อนนะ อ่ะอันนี้อะไร เอาขอบคุณครับ โอเค กระสุนฟูฟู หมาเหยียบกับดักเหรอ โอเค บ้าเอ้ย เอาสวัสดีครับ กินตีน สวัสดีครับ นี่ก็กินตีน ตายป่าวะ เหนียวขนาดนั้นเลย นี่ เหนียวขนาดนั้นเลย เอ้ย เหนียวจังวะ เออแค่นั้น เดี๋ยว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  อ่ามี first aid อ่ะยังไม่ใช้แล้วกัน เหนียวเหลือเกินแต่ละตัว เอ้ยอ่ะแน่แน่กับดัก มาเหยียบเว้ยมาเหยียบ เห็นเห็นเห็น โอ้ย นี่ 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 ไอ้ไอ้ฮา ไอ้ฮาตกใจ <laughs> แฟต ใช้โอเคอันนี้ใช้ อ่ะโอเคกิน herb red herb ครับครับ ใช้เลยใช้เลยไหมใช้เลยดีกว่าเลือดฟูฟูแบบเต็มเต็ม โอเคไป อ่าประตู เอ้ย เอ้ย หัว อ่ากองอะไรวะนะ ชาบู นะชาบูนะ แบบในภาคดั้งเดิม สม เรียบร้อยเพื่อนกูเน่าแล้ว เปลี่ยนเอ้ย แกทำเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่ เปิดให้นัดแรก เปิดให้นัดแรก เย้ เออ อืม โอ้ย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 ลุงโอ้โหเดี๋ยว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  ทำไมมันเป็นอย่างนั้นไปได้ อืออือ เดี๋ยว เอ้ย อ่า มันจะล่อกูแล้ว เออ ไปก่อนละ ไอ้หลบไปลุงเอ้ย โอ้ยสกลกสนลนมากตอนนี้ โดนลุม ถึงนะอ้าวพวกนั้นหลักอ้าวเลเทอร์เฟสสวัสดีครับ
Oh, you gotta be kidding me.
มาเอ้ยเราเล่นนะ ไหนข้างบนก็มาข้างล่างก็จะเอา โอเค
It's my lucky day.
แม่งไม่ใช่วันที่โชคดีของกูเลยไม่ใช่วันของกู เก็บทุกอย่างครับตอนนี้ เฮ้ยลูกซอง นี่
Oh, nice.
เอ้ยอย่ามายุ่ง อ่าไอ้ตรงนี้มีกระสุน เออ ไปก่อนละ เออ อย่า โอ๊ย เออ อย่า โอ๊ยโอ๊ย มาแล้วเว้ยมาแล้ว เอ้ย เออ มึงปีนตามกูมาทำไม
Fuck.
จำเออ
Damn it.
เอ้ยเก็บเก็บ โอ้ยมีดพัง มีดพังครับมีดพัง เออ เออ โอ้ยโอ้ย เออ อย่ามาแฮนอย่ามาแฮนอย่ามาแฮน เออ เออ อืม เออ เออฝ่าเอ้ย เดี๋ยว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 
Sorry.
เออ เออ
Coming.
กูลนแล้วกูลนแล้วตอนนี้ เออโอ๊ย โอ๊ย เอ้ยอย่าแดงอย่าแดง อ้าวอ่าเรียบอ้าว อ้าวขัดซีน <laughs> เนี่ย เอ้ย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  ไม่ไม่ เอาอะไรวะ เสียเวลามานั่งดูใหม่อีก ข้ามไปเลยแล้วกัน เฮ้ย โป้งเดียวหัวลั่นไป เวน
Here we go.
เอาเอาอะไรวะ อ่า เอ้ย โอ๊ย เออ นี่ โป้งโป้ง โป้ง ใครก่อนดี นี่ ยื้อ ป้าบนี่ตีนตีนรวม ยำตีนไก่ใส่ตีนกูนี่ เออ เอามีทางนี่เรียบร้อย เออ โอ๊ย เออ อย่า โป้ง เออ เอ้ย ไม่เอ้ย จะตายได้ โคตรทรหด มาแล้วอีเรื่อย
Oh, you gotta be kidding me.
เอ้ย ไปข้ามไปเลย ใจเลยจะตายให้ได้
My lucky day.
ไม่ไม่ใช่วันที่โชคดีของกูเลย อะไรวะเนี่ย เสร็จ มาแล้วมาแล้ว เออ
Oh, nice.
เออ ไม่ต้องยุ่งพวกเอง ปุ้ง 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 โอเค เออ โอ๊ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงแม่งมาแล้วเสียงแม่งมาแล้ว ปุ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออ นี่ อ่ะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไอ้ นี่ไม่โดนด้วย ไปก่อนละ เดี๋ยวนะ โอ้ยมีมีมี โอเคมีดมีดก็พัง มีดมีมีดก็พัง โป้ง โป้ง โอ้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  ทรมานทรกรรมเหลือเกิน อืม เดี๋ยว อ้าว เรียบร้อยจนมุมปะเนี่ย ไปออกเล่นแล้ว กระสุนกระสุนตรงนั้นมีกระสุน โอเค <laughs> ขอกลับเข้าบ้านอีกรอบแล้วกันเพื่อความชัวร์ <laughs> เดี๋ยวนะโอเค อะไร อะไรของคุณ อย่า อืม อย่าอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง โอ้ยโอ้ ไปละอย่า โหดทรมานทรกรรมโอ้ยก็ปาขวาน ฮะ
Huh?
อะไรวะ อ้าว นิ่งโอ้ระฆังช่วยชีวิต
La campana. Hay que obedecer.
เออ
Él nos invoca.
ไม่สนใจกูด้วย
Tenemos que servir.
ไปตามเสียงระฆัง
Al Lord Saddler Todopoderoso.
เหมือนคนไม่รู้จักกันเมื่อกี้ยังตีกันอยู่ได้แล้ว <laughs> เข้าโบสถ์ นะฮะ ฟังเทศฟังธรรมไป เงียบ เรียบร้อย ปล่อยเซอร์นะโดนปล่อยเซอร์ เนี่ยหมอกศีลธรรมอยู่ดีๆก็มีหมอกศีลธรรม
Where's everyone going?
ทุกคนไปไหนกัน
Bingo?
เล่นบิงโก เรียบร้อยเพื่อนใหม่เรียบร้อย Resident Evil สี่ โคตรทรมานทรกรรม <laughs> นะจบแล้วครับผม โอเคเล่นไปทั้งหมดสิบสี่นาทีนะครับฆ่าศัตรูไปยี่สิบตัวนะครับผมโอเค ตัวเกมเต็มก็ ผมดูก่อนนะครับว่าผมจะเล่นหรือเปล่านะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับโอเคขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดซับกันด้วยบ๊ายบายครับผมเย้